สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมายอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะ ครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้สระเอาะค่ะ ว่าแต่เจ้าสระเอาะเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง และจะประกอบไปด้วยสระอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะ ครูมายขอถามเด็กๆก่อนว่าเด็กๆรู้กันไหมเอ่ยว่าสระเอาะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว เก่งมากๆเลยค่ะ สระเอาะนะคะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ และนี่นะคะก็คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าสระเอาะค่ะ เด็กๆคะ สระที่เด็กๆเห็นตอนนี้เนี่ย เด็กๆเห็นสระอะไรบ้างคะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สระที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ จะมีสระเอ สระอา และสระอะค่ะ สรุปนะคะ สระเอาะเนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยสระเอ สระอา และสระอะค่ะ สระเอาะนะคะ ประกอบไปด้วยสระเอ สระอา และสระอะค่ะ สระเอนำหน้า สระอาตามมา และสระอะอยู่หลัง พยัญชนะต้นนะคะ จะอยู่ตรงกลางระหว่างสระเอและสระอะค่ะ เด็กๆจำให้ดีๆนะคะ สระเอาะประกอบด้วยสระเอ สระอา และสระอะ เอ อา อะ เอ อา อะ รู้แล้วล่ะ เรียกสระเอาะ เอ อา อะ เอ อา อะ รู้แล้วล่ะ เรียกสระเอาะ วิธีเขียนสระเอาะนะคะเด็กๆ เด็กๆยังจำวิธีเขียนสระเอ สระอา และสระอะกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สระเอนะคะ ให้เด็กๆม้วนหัวเป็นวงกลมด้านล่างค่ะ แล้วก็เขียนเส้นตรงขึ้นไปด้านบน สระอาก็ให้เขียนเป็นเส้นโค้งที่ด้านบน แล้วก็ลากลงมาข้างล่างค่ะ ส่วนสระอะนะคะ ก็จะม้วนหัวเป็นวงกลมค่ะ แล้วก็ลากเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอาะกันค่ะ เด็กๆจะได้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ว่าสระเอาะเนี่ย เวลาเรานำเขามาผสมคำแล้วจะเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ กอไก่ผสมกับสระเอาะค่ะ เด็กๆคิดว่าคำนี้จะได้เป็นคำว่าอะไรเอ่ย A R อะ A R อะรู้แล้วล่ะเรียกสระเอาะประสมกอเราอ่านว่าเกาะ คำนี้นะคะได้คำว่าเกาะ เด็กๆลองสังเกตนะคะสระอจะมีสระเอนำหน้าสระอาตามมาและสระอะอยู่หลัง พยัญชนะต้นนะคะจะอยู่ระหว่างสระเอและสระอาค่ะ คำว่าเกาะนะคะ สะกดว่ากออเกาะ คำต่อไปค่ะงองูประสมกับสระอ คำนี้เด็กๆบอกได้ไหมคะว่าจะได้เป็นคำว่าอะไร A R อะ A R อะรู้แล้วละเรียกสระอประสมงอเราอ่านว่าเงาะ เงาะสะกดว่างออเงาะ คำต่อไปนะคะหอหีบประสมกับสระอ A R อะ A R อะรู้แล้วละเรียกสระอประสมหอเราอ่านว่าเหาะ เหาะสะกดว่าหออเหาะ คำต่อไปนะคะ บอใบไม้ประสมกับสระอ คำนี้เด็กๆตอบกันได้ไหมคะว่าจะได้เป็นคำว่าอะไร A R อะ A R อะรู้แล้วล่ะเรียกสระอประสมบอเราอ่านว่าเบาะ เบาะสะกดว่าบออเบาะ คำต่อไปค่ะเด็กๆคอควายประสมกับสระอ คอควายประสมกับสระอ A R อะ A R อะรู้แล้วละเรียกสระอประสมคอเราอ่านว่า เคาะ เคาะสะกดว่าคออเคาะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝึกอ่านคำสระอกันค่ะให้เด็กๆทุกคนฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูมายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกนะคะเด็กๆลองสังเกตดูคำนี้นะคะคำนี้จะไม่ได้มีแค่สระออย่างเดียวแล้วแต่จะมีสระอีกหนึ่งสระเพิ่มเข้ามาเด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยว่าสระที่เพิ่มมาเนี่ยคือสระอะไรคะ ใช่แล้วค่ะสระที่เพิ่มเข้ามาคือสระอูค่ะคำนี้นะคะคือคำว่าเจาะรู เจาะรูสะกดว่าจออเจาะ รออูรู เจาะรู คำต่อไปนะคะ เห็นเด็กในภาพตอนนี้ไหมคะเด็กๆ เด็กคนนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆลองสังเกตสิไหนลองทายสิคำนี้เนี่ยเราจะได้เป็นคำว่าอะไรที่มีสระเอาะด้วย เก่งมากๆเลยค่ะคำนี้นะคะคือคำว่าหัวเราะค่ะ หัวเราะสะกดว่า หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ คำต่อไปนะคะ เด็กๆลองสังเกตอีกค่ะสองคนนี้เนี่ยเขากำลังทำอะไรกันอยู่คะไหนเด็กๆลองทายสิ คำนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระเอาะนะคะเด็กๆทายกันได้ไหมเอ่ยว่าเป็นคำว่าอะไร คำนี้นะคะคือคำว่าทะเลาะค่ะทะเลาะสะกดว่า ทออะทะ ลออเลาะทะเลาะ คำต่อไปค่ะเด็กๆคำนี้ค่ะคำนี้นะคะคือคำว่าไพเราะค่ะไพเราะสะกดว่าพอไอไพ รออเราะ ไพเราะ และกิจกรรมที่ครูมายเตรียมมาให้เด็กๆในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมขนมสระเอาะค่ะ กิจกรรมนี้นะคะครูมายจะพาเด็กๆทุกคนไปเลือกซื้อขนมของร้านที่ดังที่สุดตอนนี้เลยค่ะร้านนี้นะคะจะมีขนมให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่มีข้อแม้ว่าขนมที่เราจะเลือกซื้อนะคะจะต้องเป็นขนมที่มีคำสระเอาะเท่านั้นค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลือกซื้อขนมพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าขนมแต่ละชิ้นเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ขนมชิ้นแรกนะคะ เด็กๆคะขนมชิ้นนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือคำว่าอะไร ใช่แล้วค่ะขนมชิ้นนี้นะคะคือคำว่าและค่ะและสะกดว่าลอแอะและ ชิ้นต่อไปนะคะ ชิ้นนี้ค่ะคือขนมชิ้นของคำว่า เละ เละสะกดว่าลอเอะเละ ต่อไปนะคะ คือขนมชิ้นของคำว่าเลาะ เลาะสะกดว่าลออเลาะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะคือคำว่าเกาะ เกาะสะกดว่ากออเกาะ ต่อไปขนมชิ้นนี้นะคะคือคำว่าบัว บัวสะกดว่าบออัวบัว ขนมชิ้นต่อไปค่ะ เด็กๆคะ ขนมชิ้นนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือคำว่าอะไรยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ขนมชิ้นนี้คือคำว่าดำ ดำ สะกดว่า ดอ อำ ดำ ต่อไปค่ะ ต่อไปคือคำว่าเบา เบา สะกดว่า บอ เอา เบา ต่อไปนะคะคำว่าเบาะค่ะ เบาะ สะกดว่า บอ อเบาะ และขนมชิ้นสุดท้ายคือคำว่า ณ ณ สะกดว่า นออะนะ เด็กๆคะ เด็กๆลองดูขนมตอนนี้นะคะ ไหนเด็กๆลองดูซิว่าขนมชิ้นไหนกันที่มันเป็นคำสระเอาะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวด้านบนสุดกันก่อนเลย เด็กๆลองดูสิคะ แถวด้านบนสุดขนมชิ้นไหนกันนะที่เป็นคำสระเอาะ ใช่แล้วค่ะ ขนมชิ้นที่3นั่นเองค่ะ ขนมชิ้นนี้คือคำว่าเลาะ เลาะ สะกดว่า ลออเลาะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูแถวที่2กันบ้าง แถวที่2ขนมชิ้นไหนกันนะที่มีสระเอาะ เก่งมากๆเลยค่ะ ขนมชิ้นแรกค่ะเด็กๆ ขนมชิ้นแรกนะคะ คือคำว่าเกาะ เกาะ สะกดว่า กออเกาะ เก็บใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ และแถวสุดท้ายเลยค่ะเด็กๆ แถวสุดท้ายขนมชิ้นไหนกันนะที่มีสระเอาะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขนมชิ้นที่2นั่นเองค่ะ ขนมชิ้นที่2นะคะ คือคำว่าเบาะ เบาะ สะกดว่า บออเบาะ สรุปแล้วเราได้ขนมมาทั้งหมด3ชิ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ ชิ้นแรกนะคะ คือคำว่าเลาะ เลาะ สะกดว่า ลออเลาะ ชิ้นที่2คำว่าเกาะ เกาะ สะกดว่า กออเกาะ และชิ้นสุดท้ายค่ะ ชิ้นที่3 ชิ้นที่3เราได้คำว่าเบาะ เบาะ สะกดว่า บออเบาะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำสระเอาะเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานเรื่องเรียนรู้สระเอาะค่ะ ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมสระเอาะลงในช่องว่าง แล้วฝึกอ่านค่ะ เด็กๆคะ ทำใบงานเสร็จแล้วเนี่ย เด็กๆอย่าลืมมาอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ จะได้อ่านได้คล่องขึ้นนะคะ และในครั้งต่อไปครูมายจะมาสอนสระอะไรนะคะ เด็กๆอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ